นี่ครับ นี่ไหลเลยนะครับกรีดปั๊บไหลหยดอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ เปลือก เปลือกยางเนี่ยรู้สึกว่านุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็กรีดง่ายนะครับกรีดง่ายมากเลย นี่ครับ หยดเลยนะฮะจริงๆมันก็หยดอย่างนี้แหละแต่ว่า ความรู้สึกว่ามันหยดเยอะกว่าเก่านะก็กรีดง่ายกว่าเก่า แล้วก็น้ำยางก็ออก ออกเยอะด้วยนะเท่าที่แบบ สัมผัสมาเนาะ นะฮะ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะมา แชร์ให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงว่าหลังจากที่มาหยอดน้ำกรดแล้วนะครับ น้ำยางนี่จะออกเยอะ ตามที่ผมว่าไว้หรือเปล่าเนาะเราก็ลุ้นไปด้วยกัน นะครับ ตรงนี้ แต่ หลังจากที่ฉีดกรีดประมาณสักสี่สิบกว่าต้นที่ผ่านมารู้สึกว่ามัน มันรู้สึกดีอ่ะ ดีทุกต้นเลยนะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มอาจจะมืดไปหน่อยเนาะ นี่ครับต้นยางนะครับ ถ่ายออกไปก็มืดนะฮะนู่น นะครับก็ เชื่อว่าสารสเต็มเซลล์พืชนะครับไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทูเนี่ย ช่วยให้น้ำยางออกเยอะได้แบบได้ผลแบบเร็วมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูนะตอนนี้เลยดีกว่าเนาะ อ่านะครับโอเค